เอาละครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ ใกล้จะสิ้นปีแล้วนะครับ ก็มาเคลียร์ไอเทมของฟรีนะครับ ใน ไอ ดี หลักกันบ้างนะครับ โอเค จัดไปเลยแล้วกันนะครับ ไปเรื่อยๆครับ ดูกันชิวๆนะครับ ยาวๆ ประเด็นคือยาวแน่นอนนะครับ ชไนเดอร์ ศูนย์แปด อี ครับ ยากหน่อยนะครับ best ร้อย โอ้โห ปีเตอร์เช็คบวกสามนะครับ Limited Edition เลยทีเดียวนะ ไอ้พวกนี้คง จริงๆมันก็น่าสนใจอยู่นะ เปิดสักหน่อยละกันนะครับ มันคละปีนะ วาเลนเซีย โอ้โห เอฟล่า เล่นมันก็เจ๋งนะครับ ใบนี้ ฮาเมสครับ โอบาเมยัง บุฟฟอนครับ คงไม่เร่งให้เร็วนะ คลิปนี้น่าจะแบบแสงออกแทบทุกใบ โอ้โห ไวท์ฟิลิป มาซะนะ อ่ะ พูดแค่เบลแล้วกันนะครับ ก็ ก็ถือว่าใช้ได้นะสำหรับ best ห้าสิบ นะครับ ต่อไปเป็นแพ็ครวมปี World Cup นะครับ best สามสิบ กระหึ่มแน่นอนนะครับ แสงรัวๆครับ ฟานเดอร์ซา ทิโก้ซินวาครับ อินซากี้ครับ จอห์นเทอร์รี่ ลิเบอรี่ครับ วีดาว เราจะมาดูกันว่า <laughs> ใบไหนที่ไม่มีแสงครับ นี่ เบนาเทียมาแล้ว เดลอสซี่ จริงๆก็ไม่น่าใช้ครับ สิบสี่ ดับเบิลยู เนี่ย โทนี่โครส โอ้โห ชวายไทเกอร์ โทนี่โครสอีกแล้วครับ เอเดนฮาซา วีดาว วีดาวตั้งแต่ อี ซี มานี่ปีอื่นไม่น่าใช้เลยนะครับ คาริกไม่ถึงล้านนะครับ อินเนซ่าก็ไม่ถึง แม็กซี่โรดิเกสครับ โปโดซิกี้ สรุปราคานี่มันผันผวนปั่นป่วนมากเลยนะครับ อ่ะ ฟิลิปลาม ค่อยดูเยอะขึ้นมาหน่อยนะครับ เอ้า ยังไม่หมดเหรอ อ่ะ เคลียร์แป๊บนะครับ จบด้วยเบนาเทียนะ มันต่อกันอีก สามสิบสอง ใบนะครับ โอซิล นี่ไงคาริอีกแล้วนะครับ ฟานเดอร์ซามาบ่อยๆ เกอร์เซ่ครับ ฟานเดอร์ซาอีกแล้ว จอห์นเทอร์รี่ครับ ฟานเดอร์ซา มันมีใครบ้างไม่รู้แล้วเนี่ย แต่ไม่น่าจะมีตัวแพงครับ เพราะว่ามันคือ ยังไงอะ มันไม่ได้นับจาก มูลค่านักเตะนะครับ มันนับจากอะไรก็ไม่รู้นะ อ่ะ เน็ตเวทนะครับ อันนี้อาจจะ top ห้าของ พวกนักเตะในการ์ดใบนี้เลยนะครับ ก็ เอ็ม สอง เอ็ม ครับ ส่วนใหญ่ที่ออกนะ เราก็เปิดกัน หกสิบ กว่าใบนะครับ ก็ รวมๆนี่ก็ จากการ์ดพวกนี้ก็เป็น ร้อย เอ็ม แล้วครับ โอ้ ป็อกบาครับ สิบเอ็ด ล้าน มีป็อกบาด้วยนะ อ่ะ ตอเลสครับ อ่ะ ลามอส โอ้ ใช้ได้เลยนะครับ เปิดได้กันเยอะขนาดนี้ ราคาก็ ก็ยังเป็นล้านกันอยู่นะครับ เนื่องจากเปิดกันข้ามวันกันเลยนะครับ ก็เลย มีการ์ดเพิ่มเข้ามานิดหน่อยนะครับ มา อันนี้ก็เลยเพิ่มอีกสองใบนะ อ๋อ ทีมเต็มนะครับ กว่าจะเคลียร์ กว่าจะขายนักเตะออกไป มันก็ใช้เวลานะครับ โอเค ต่อไปนี้รัวแบบ หนึ่งร้อยสิบแปด ใบเลยนะครับ Best Special ครับ มันต้องมีตัวที่กระหึ่มแน่นอนเชื่ออย่างนั้นครับ รัวไป มิลิโต้ บัวเต็งครับ ใช้ได้นะ อ่า บุสเกต โห ได้ตัวละ ห้าล้าน ห้าล้านนี่ก็รวยแล้วแล้วนะครับ วันเดอร์วาร์ด นานี่ มาต้าครับ โอ้ ห้าล้าน ห้าล้านหน่อยสิ ลิเบอรี่ โอบาเมยัง โอ้โห อือหือ เออ ซัวเรส เอา เอาปีที่แบบ ศูนย์หก ยู อะไรอย่างงี้ได้ไหม อืม เบล สิบ ยู ครับ โอ้โห เบลต่อเนื่อง โกเมส เฮ้ย ไม่กระหึ่มเลยอ่ะ ก็นะครับ มันก็ของฟรีนะ <laughs> แต่ก็ โอ้โห โอ้โห ปีเตอร์เคามาแล้วครับ เฮ้ย มันมันถูกจัง โอ้โห โพโลซิกี้ต่อกันเลย แหม แต่ซักเกอร์ครับ โอ้โห มาเซโล ไมคอนครับ ศูนย์หก ยู เริ่มมานะ ปีเก้ อ่ะ เดี๋ยวพักก่อนละกันนะครับ ขอไปทีละใบแบบรัวๆ โอ้โห มีแบบ ตัวแรกเลยนะครับ ลาลาน่าก็มา บุฟฟอนครับ อะไรเนี่ย คัวลีน่าเหรอ อ่ะ รัวดีกว่า <laughs> รัวดีกว่า โอ้โห ทีละใบแล้วยิ่งแย่นะครับ บราโว นาสรี อ่ะ เปเป้ครับ แปดล้าน เฮ้ย ไม่มีแบบสีม่วงมั้งเหรอ ลาน่ามาอีกแล้วนะ มันอาจจะไม่มีแบบ ตัวที่แพงสุดๆของแต่ละปีก็ได้นะครับ กาก้าเลวาน ถ้ามาแบบเนี้ย สี่ห้า เอ็ม ก็ดีนะครับ ร้อยใบก็ สี่ห้าร้อย เอ็ม แล้วนะ ที่เราจะได้นะครับ โอ้ย โมดิช ผมก็ได้ตัวแบบโหดๆ สี่ห้าสิบ เอ็ม ด้วยเนี่ย แต่นี่ไม่โผล่เลยนะครับ ตอนนี้ลามติดไลฟ์บูทก็เลยแพงนะครับ ขึ้นไปเป็น สิบ เอ็ม เลยนะ ลามอสครับ ไม่พวกการ์ดใบนี้มันก็คล้ายๆกับการ์ดเบสก็คือแบบ นักเตะที่อยู่ในการ์ดนี้ก็คือนักเตะที่มีความนิยมในตลาดนะครับ โอ้โห อินซากิ เก้าล้าน มาแล้ว แปดสิบกว่าใบแล้วเพิ่งมา นิยมในตลาดคืออะไรที่มันซื้อขายกันเยอะๆนะครับ ซื้อขายกันเยอะๆก็จะเป็นพวกอย่างเงี้ยที่ราคาไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะครับ อ่ะ บุฟฟอน ยี่สิบล้าน เอาจริงเปิดใน ไอ ดี ไก่แบบ สิบยี่สิบ ใบ ออกดีกว่านี้ครับ มันอาจจะเป็นช่วงเวลานะ ช่วงนี้แบบ นักเตะที่มันอยู่ในการ์ดนี้อาจจะไม่ค่อยดีก็ได้นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ ก็เก็บสะสมกันต่อไปนะ ก็ยังได้ทุกวันอยู่นะ พวกการ์ดพวกนี้นะครับ อ่ะ สิบล้าน ม่วงไม่ต้องครับ อี้อย่างงั้น โอ้โห อย่างงั้นครับผม โอ้โห มารัวๆแล้วครับ โอ้โห ด็อกบาโรนัลโด ศูนย์หก ยู แล้วก็บอสแมร์ ศูนย์หก ยู นะครับ สุดท้าย นานนะ โอ้โห ต้องเป็นตัวนี้อีกแล้วอะ สเตเกเลนเบิร์กนะครับ แหม เรารู้สึกโชคชะตากันเหลือเกินนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเช็คทีมแป๊บหนึ่งว่ามันพอต่อการเปิด best สามสิบครับไปอีก สิบเอ็ด ใบหรือเปล่านะครับ เอาละครับ สิบเอ็ด ใบสุดท้ายแล้วครับ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรน่าสนใจครับ นอกนั้นมันเป็นรุ่น World Best World Legend เอาไว้เปิดกันรอบอื่นแล้วกันครับ ไปทีละใบ โอ้โห นี่คือ best สามสิบ นะครับ เชสฟาเบกัส อาร์ เอส ซี ครับ สิบห้า ล้านครับ โอ้โห ลาอูน อาร์ บี แอล มันต้อง มันต้องได้ปีดีๆจริงๆนะ ฟิลิปลามครับ ห้าล้านขึ้นไปก็พอรับได้นะ โอ้โห เลวานก็อยู่อ่ะเนี่ย เออ ซานเชสครับ โอ้โห สิบ ยู มานี่ เงิบเลยนะครับ อ่ะ โอเค สิบ ยู แบบ เอฟ ล่าอย่างนี้ก็ดีครับ โอ้โห โรบินสัน ยังไงเนี่ย โอ้โห เวลาสูดอกยู นึกว่าเป็น อ่า ศูนย์หก ดับเบิลยู นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ ตัวนี้แพงสุด ก็ดีนะครับ ถือว่าเป็นที่น่าพอใจนะครับ ถึงจะไม่มีแสงสีม่วงก็ตาม แต่ก็ได้นักเตะมาขายทำทุนเยอะแยะเลยนะครับ ก่อนจะจากกันไปในปีนี้นะครับ ก็ขอย้ำกันอีกครั้งนะครับ ไม่ต้องสงสัยเลยนะว่า ผมหาตังค์จากไหน มีวิธียังไง มันเป็นอะไรที่ทุกคนทำได้ มันไม่ใช่เทคนิคอะไรเลยนะครับ เราก็แค่เล่นตามกิจกรรมนะ อย่างที่ผมบอกนะครับ แล้วก็ทำกิจกรรมเท่าที่ทำได้นะครับ จากนั้นก็เอานักเตะมาเปิดนะครับ แล้วเราก็ดูว่าช่วงไหนควรซื้อนักเตะมาเสริมทีม ช่วงไหนควรขายนักเตะที่เราเปิดได้นะครับ อันนี้ก็ต้องวิเคราะห์กันดูนะครับ แต่บอกไว้เลยว่าช่วงนี้ ไม่ค่อยน่าซื้อนักเตะเท่าไหร่นะครับ นักเตะที่ควรซื้อก็คือพวกที่มันกำลังจะเป็น limited นะครับ ถ้านักเตะตัวอื่นที่มันไม่ได้จะเป็น limited อะไรอย่างนี้ก็ รอไปก่อนละกันนะครับ ช่วงนี้มันแจกเยอะจริงๆอย่างที่เห็น อย่างที่เห็นผมเปิดไปเนี่ย คือมันได้นักเตะกันง่ายมากนะครับ ตัวก็มีมูลค่าด้วย แล้วก็เงินที่มันแจกจากกิจกรรมก็เยอะนะครับ ทีแรกผมมีเงิน เจ็ดพัน ต้นๆใช่ไหม ผมไปเปิดการ์ดเงินมานะครับ ที่ได้จากกิจกรรมฟรีๆนี่แหละ บูสต์เงินขึ้นมา เจ็ดพันหกร้อย เลยนะครับ แต่ผมก็ซื้อนักเตะตีบวกสองไปไง ก็เลยเหลือ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ เนี่ย เงิน ห้าร้อย เอ็ม แบบ ประมาณเดือนเดียวนะครับ มันก็แจกประมาณเงินเปล่าๆ ห้าร้อย เอ็ม แล้วถ้าเราทำกิจกรรมแบบครบทุกวันทุกวันนะครับ ก็ฝากกันไว้นะว่า เงินมันหาไม่ยากนะครับ ไม่มีเทคนิคอะไรด้วยนะ แค่ ทำตามกิจกรรมจริงๆนะครับ แต่ถ้าอยากรู้ลึกว่าวันๆผมทำอะไร ผมได้ทำคลิปออกมาแล้วก็ ไปดูกันใน Channel นะครับ ยังไม่ได้กดรับเงินอีกนะครับ อีกพันกว่า เอ็ม นะ แล้วก็ไอ้พวก นักเตะที่ผมยังไม่ขายอีกตั้งหลายตัวนะครับ ที่เปิดได้มาในคลิปนี้เนี่ย ก็บอกได้เลยว่า อ่ะ มาดูที่หน้านี้ดีกว่านะครับ <coughs> ก็บอกได้เลยว่า ก่อนปีใหม่นี้ผมบูสต์เงินได้ น่าจะถึง เก้าพัน เอ็ม แน่นอนนะครับ ไม่ยากเลยนะ ถ้าขายพวกนี้ไปหมดนะครับ ปีใหม่เจอกัน มีให้เห็น เก้าพัน เอ็ม แน่นอนนะครับ อันนี้ก็ เรียกว่ามาสร้างความเข้าใจเพื่อนๆแล้วกันนะ ว่ามันไม่มีเทคนิคอะไรทั้งนั้นนะครับ มีแค่ การทำกิจกรรมแล้วก็การเปิดของฟรีมาขายนะครับ แค่นั้นจริงๆ โอเคสำหรับวันนี้ยืดยาวแล้วนะครับ ก็ ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผม ปีใหม่นี้ก็ happy happy มีความสุขมากๆนะครับ อะไรที่ตั้งใจทำไว้ ในปีนี้ก็ รีบทำให้สำเร็จนะครับ แต่ถ้าไม่สำเร็จตั้งเป้าใหม่ในปีหน้านะครับ แล้วก็ทำมันให้สำเร็จให้ได้นะครับ ส่วนนี้ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ